เอาเดี๋ยวก่อนนะกูเสือกูเสือก่อน ไปไป
นี่เป็นการเดี่ยวเข่าของแอดแอดมินนะครับแอดมินกับต้นสำจานนะครับ นี่ แผลแรกนะครับแอดมิน แอดมินเดี่ยวเข่ากับต้นสำจานนะครับ
มีคนหัวมึงไหม
มีคนสองคนครับ ต้นสำจัน
สี่คนเกมสามกูนี่เกมสามนี่หว่า
ฝนตกกะเตครับ
ตาย
นี่ กินง่ายเด้อวะแอดมินนี่กินง่ายเด้อวะ
เกมตัวเลย ไงชุบแบงวะสัน ที่ว่ากูเตะสองหน่อยชุบแบงวะ
อ๋อนี่แม่นเด็กกินเบียร์ด้วย พวกไปซื้อเบียร์มั้ง
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
เอ้ย
หนึ่งตั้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 ง
ไป มาแล้ว
เอ้ย
ศูนย์สาม ศูนย์สาม
หนึ่ง
แมน
สอง
อ๋อคือว่ามีคอมเมนต์ว่ะมันว่าคอมเมนต์ดิ
สองเดี๋ยวกันบ่ ศูนย์สามสองสองสอง สอง ศูนย์สองศูนย์สาม นั่นนี่
เสมอเลือกได้คู่นี่
ใช่ไหมเลย
เสมอเลือกได้คู่นี่
เจ็ดคน
เจ้าไป
โอ้เป็นตะแบงอยู่หันมาจังสิ
เอาเบี้ยคุณหน่อยสิป่ะสองร้อยวัน
ช่วยเฮ็ดเหรียญวะ
สิบบาท
ผมหาสิบ
สามศูนย์
เอาเนี่ยเอาเนี่ย หนึ่ง สองตั้งไว้ตั้งไว้ ตั้งไว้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 
นี่แน่
สาม
อดีสุภสุคนนะครับ
สาม เจ้าไป
เออหาเดี๋ยวนี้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 
สาม
ดูนี่เดี๋ยวนี้
มือนั่นเมื่อเขายินยินมือ หนึ่งสาม
เอาเนี่ยเอาเนี่ย ได้เกิดเลยถ้าต่อไปอ่ะ
สาม
เดี๋ยวมีตาคนอยู่ฮะ
ว่าบ่เป็นตะแบงหรอกครับเสริมเสริมมั้งเสีย ก็น่าเสียเป็นต่อได้เนี่ย
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยานี่ยังนี่วะ
ไปหลังแล้ว
เฮ้ยจะโม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว สามหนึ่ง
รู้นะครับรู้เดี๋ยว
ครับครับ
รู้นะครับเดี๋ยวกูเสือปะ
ครับอยู่
เออ
เออไปเข้ามา แบงยาวเออ
โอ้กรรมการ
การแม่วะ การบัตรใส่ดีกันไม่ดีบัตรใส่ไม่ดี
เอาไปเอาไป
เจสิตแมนนี่กูว่าลูกยางบ่ได้ปะ
สวัสดีสิบเอ็ดคนนะครับ
อ้าวเสือบีเลยวะ
ไอ้หมอดว่ามีแพ้ขำหำบ่ครับพะนะ ไอ้เพียม ไอ้เพียมเอาบ่แพ้ขำหำก็ไอ้หมอดแม่นอยู่ แพ้ขำหำแล้วว่ะ
เบอร์เฮ็ดดีเลยวะ
เข้าเข้า เข้าเข้าเข้าไปกันเลย ชงชงเออขาเลย บอกช่วงขาแผลเลย
โดดขึ้นเข้าคูแหม
สี่หนึ่ง
โดดขึ้นแทงเข้าเลย
มึงเอาแต่ละคน
ไปเรียบไปแล้วแต่ละไป
เลี้ยงเลี้ยงกันกันใจก่อนเลย
เยี่ยมหัวไว้จังมันวะ เป็นตะข้อเคล็ดเว้ย
มีแพ้ขำหำบ่ครับ หำผมบ่มีไม่ได้ หำบ่มีเลยบ่มีแผลขำหำ จักสิเฮ็ดจังไดแล้วขำ
ต่อว่าสองหนึ่งเตะอยู่
โก้นี่ผมโก้นี่นะ มาได้มาได้ครับผมโอ้ ไปผมโก้น่ะ ว้าเจ๊กันเลย
แก็บเท่าได้แล้วครับกรรมการ พันกว่า
ยังไม่ผ่านเลย โอ้ เสียกูด่ะ กูยังไม่ด่า
ดูดู ได้
กูหมดผมหมดเปี้ย
ว้าว
โคตรเท่ว่ะ
ว้าวโคตรโกงอ่ะ โกงหลายต้นโกงหลาย อ่า
เย็นยังไม่ได้นี่เย็นยัง เย็น
แล้วก็ ถ้าเขาสีเต้โอ้ ย ลงเลยลงเลย
โอ้
โอ้เลี่ยมดีไปตะเบียงทางหุ่นอยู่
เอาวน
เป็นรถเขาว่ามีเป็นรถเขาว่ามี
อ๋อได้ประกันอร่อยด้วยมั้ย เก็บเอาสนามเลย เก็บมาเลย
ต้นมันแง่ป่ะ
มันมุ่งอยู่
อ๋อ มาเสียมาเสีย มาเสียมาเสีย สี่ห้าสี่ไอ้ มารับมารับ เฮ้ยใครไม่อยากพ่อเฮ้ย
เฮ้ยได้ซื้อว่ะ ใส่หัวเขาใส่หัว
โอ้ไม่ซุ่มอ่ะ
โอ้ยขี้ยแล้วขี้ยเลย
<laughs>
อันนั้นพูดได้ เออ เอาที่ห้า เอาไป โอ้มือกู
จะต้องเราจะมากิน
เฮ้ยมันเจ็บไปไป เฮ้ย
มันหยอดมัน
เอาหยอดกันนะ
โอ้ย
ป้า
เฮ้ย เฮ้ย
คนแม่ถือเขาไหนวะ คนไหนถือเขาไหน
แค่มากินมาแค่มา
โอ้กระตายแล้วนะโอ้โห
หาสิ
เจ็บแล้วกู
ว้าจบ
ผมเย็นเอามาแค่มาเย็นจะต้องเอาไม่ได้เลย
อ่ะ
ผมเย็น
เจ๊
อ้าวโอ้ป่าตรงนี้
เย็นดิ แย่เรื่องต้องเอาเนี่ย
กูได้เสียได้เปรียบตัวนี้
เออ
เฮ้ย ได้ใช่ไหมนี่เจ็บไปเลย เจ็บ
มาสองหนึ่งเตะให้เขาละต่อละ แต่ว่าเมาก็เมาเตะกันนี่
หาเจ็บ
สวัสดีครับวันนี้อยู่หน้ากล้องหรอก อยากเห็นนะเขาว่าบังหลวครับแพ้แพ้แปลกๆนี่
เฮ้ย เดี๋ยว
อ่ามวยคำเวียดวะ
โอเคโอเค
โอ้ลมเมียงครับลมเมียงครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ยัดหา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาหำดอ
โอ้โห เฮ้ยดังดังเลย
เ
เหมือนเหมือน โอ้
ก็ฮะ
กินน้ำดิ โอ้โห มามามา กูเป็นห่วงกูมันเหยียบน้ำ
ศูนย์ห้า
ไอ้ทุก ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้หกนะ
หก
เออทุกหก
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาเลยว่ะ
เต้นดูดึงไปยัง ต้องง่ำนะ
เอาเสียมาขันแน่ เอาตัวเอาเอา
หกหนึ่ง
เอา เอาเลยดิเขาหาขามาตัวไอ้ เนี่ยเอาเนี่ยไอ้เรื่องนู้นนี่ เดี๋ยวเกิดกันนี่
มาได้ราคาเบียร์นะ มาได้คาเบียร์เลย
หกหนึ่ง
มาได้คาเบียร์เลย
โอ้มันมีใจสูงไหมตะกั่วไหม เอาลงไหนเดี๋ยว หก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 
หก
เดี๋ยวนะพ่อ เจ้าเจ้าอะไรอยู่
เอาเลยมาเอาเลยมาดิ
โอ้ เนี่ยไม่ได้ไปเลย
เดือดกันหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หกสอง
แม่งลูกเดียวเกมบาน
ปาด ลูกนี่ลูกนี่
ไอ้เรื่องนี้ว่ามาไหม
ลูกนี่ลูกนี่
เอาไปอีกไปอีก
อ่า
กูยังไรว่าเขากันเนี่ย อาจารย์
นิดเดียวนิดเดียว
อ่า
เห็นปอกเดียวครับสนามนี่
เอาอีกเอาอีก มาถามมา
ถาม
เฮ้ย
ไปวะ
เยอะเยอะอะไรกัน ภาษามีคนสองหนึ่งร่องอีกวันนึง
แหล่นะครับเพื่อน
ตัวสองตัวสองเอา
จำไม่ได้เลยสอง สองสองวัน สองสองวันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเกมมันเกมอยู่แล้ว
ไม่จะโตด้วยเลย
เฮ้ย
เอาอย่าเอาอย่า
เข้าไปแล้วไฟ
ตีเลินตีเลิน
แม่งเรียบออกเรียบออก เรียบออกว่า
เดี๋ยวนะจ้า มามามาเก็บเลยเก็บเลย ห้องดูห้องดู เก็บเลยเก็บเลย
เข้าไปแล้วไฟเฮ้ยเข้าไปแล้วไฟ ใส่หัว ไปยัง
แข่งกันขึ้นเนี่ย
เฮ้ยใจใจเฮ้ยเฮ้ยเดียว
มึงไหนกันเนี่ยเป็นอ่ะ
มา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 
เดี๋ยวมายืมเขาเนี่ย
มีแก่ได้ดิมีแก่ได้ดิ
อยู่อยู่แต่ว่ารถน่ะ
ไอ้ผมว่าไม่ได้
ถามนั่นเลย
แล้วบอกว่าถามมันก็เทียงกันนะ
เกือบน้
หมดว่าตึงสองหมดเลย
เข้าไปใครไม่ได้โอ้โหเดี๋ยวเราแจกความมึง
ไอ้อ๋อหนัก
แจกความมึง
เอากิน
ที่ไหนตัวนี้เดียว
ถึงลง
ที่ไหนตัวนี้เดี๋ยวไอ้พี่
เฮ้ยคนนึงด้วย
เอาไว้เนี่ยคนนั้นบอกคนน้อยอ๋อหนักขาเลย
เฮ้ย
ขึ้นรถนะคือสี่ร้อย
ไอ้นี่ไม่หรอ
มา
เอาพูดเอากูเดี๋ยวเฮ้ย
เจ้าเป็นแพ้สนามก็
ครับมาเลย มาดู มาเลยครับ
เอ๊ะ
โอ้ยขวัญต้นเสียงขนาดนี้
โอ้ยเจ้าว่าเจ้าว่าขายของเขาเป็นคนมา
รับให้ทุกแผล แต่ว่าแพ้ตีกันบ่เอา ผมยันผมยัน มึงหลีกเลยแพ้